สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในช่อง Master Horse Channel อยู่แล้วครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันเลยซึ่งถ้าใครได้ไปดูตัวผลโหวตนะครับ ก็ วันนี้เขาก็จะมาทำเป็นซีรีส์ EP แบบเป็นตอนเหมือนเดิมนะครับ ส่วน 25 วันก็น่าจะเป็นคลิปหน้า เป็น EP 3 นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาทำตามชื่อคลิปตามปกคลิปเลยนะครับ ก็คือการ ท่องเที่ยวในนรกประจนภัยในนรก ซึ่ง EP ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้สร้างประตูนะ ประตูนรกหาย นี่นี่นี่อยู่นี่นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เขายังหาวิธีลงไปอย่างปลอดภัยไม่ได้ นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาก็เพิ่งกลับเข้ามาเล่นนะครับ ซึ่งเจอ Wandering Trader คนหนึ่งเขาขายฟักทองก็แลกมา เป็น pumpkin นะครับ แล้วก็ ตอนนี้มี emerald โคตรเยอะถ้าถามว่าทำไมมีหินอันนี้คือเขาไปแลกของกับคุณ Villager นะครับ ซึ่งเขาก็ยังมีสองคนเหมือนเดิม นี่ คนนี้ก็จะเป็น นี่ที่เขาแลกนะครับนี่ ไม่ใช่สิอันนี้ เอ้ยอันนี้มันเลเวล3แล้ว เอ้ยของดีนะเนี่ย ในกล่องน่าจะมีอยู่มั้ง ส่วนคนนี้ฮอตก็ แลก แค่ถ่านกับเขานะครับ ซึ่ง เอาเพิ่มหน่อยก็ได้ โอเค ซึ่งก่อนที่โอ้ เกม lag หน่อยนะครับ เพราะว่าคือไม่ได้เข้าเซิร์ฟนี้นาน ซึ่งก่อนที่เราจะไปประจนภัยในนรกเนี่ย ก็ EP เนี้ยคือจะไปประจนภัยหาปราสาท ไม่ใช่ปราสาทสิ หาเป็นเขาเรียกอะไรอะ ที่มันเป็น สีดำๆอ่ะ มันเป็นปราสาทสีดำๆที่มีไอ้ Wither Skeleton กับ Blaze อยู่อ่ะ เขาเรียกอะไร Nether Fortress Nether Fortress นะครับ เพื่อที่เขาจะได้ เอา Blaze มาทีนี้แล้วก็ทำ Eye of Ender ส่วนตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่มี อันนี้หรอก ยังไม่มีไอ้ Ender Pearl เลย นะครับ แล้วไอหินอันนั้นอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะหาเป็น Netherite ด้วยคลิปนี้อาจจะทำอุปกรณ์ Netherite ด้วยนะครับ เนี่ยเขาจำได้ว่าหินอันนั้นเนี่ยเขามีอยู่ สงสัยโยนทิ้งไปแล้วนึกว่าจะไม่มีประโยชน์โอ้โห เสียดายมากเลยอะ โอเค ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย นะคะก็มีเกาะที่ค่อนข้างจะดี แล้ว obsidian นะคะนี่พอที่จะทำไออันนี้หรือเปล่า เขาเรียกอะไรนะ โต๊ะ enchant ที่ <laughs> ลืมชื่อเกือบทุกอย่างแล้วเนี่ย obsidian นะคะเก็บไว้ไหนในตัวเหรอ Obsidian Where is obsidian obsidian หมดเหรอ โอ้โห หมดเหรอ จริงเหรอ อันนี้อะไร โอ้โห หมด ซึ่ง แล้วก็เกาะเพชรพร้อมนะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า Netherite เนี่ย ไป อุ้ย โอเค ทีนี้ก็รอ โอเค เข้ามาแล้ว ซึ่ง ถ้าคลิปนี้ยังไม่ ตามหานั้นก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนชื่อคลิปเป็นอันนี้แล้วกัน ตามหา Netherite แล้วกัน เนี่ยข้างล่างมันสูงมากเลยทุกคน ตกลงไปเชื่อไหมว่าตายแต่ในนรกเราก็วางน้ำไม่ได้อีกอะ ว้ายแก๊ส เออสวย แล้วเขาจะอยู่แค่ข้างบนแล้วกัน ซึ่งเราจะใช้โซนนี้เป็นโซนแบบว่าหา อะไรนะ เขาเรียกว่า Netherite มันจริงๆมันเรียกว่า Ancient Debris แต่เขาจะเรียกว่า Netherite แล้วกันทั้งคลิปนี่แหละ แล้วก็เขาจะขุดหาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ทุกคนนะครับว่านะ ขุดแบบนี้มันช้าแล้ว pickaxe ก็จะพัง คือในนรกเนี่ย ถ้าเราวางเตียงแล้วกดไปที่เตียงเตียงจะระเบิด ซึ่งบ้านเราขนแกะโคตรเยอะแล้วมีแกะโคตรเยอะกลับกันดีกว่า เราไป craft เตียงกัน เนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการ ขนแกะที่เก็บมาอย่างยาวนาน โอเคนะครับ ขนแกะได้มาโคตรเยอะเลย 25 โอ้โห ในกล่องนี่ ขนแกะสีดำเหรอ เอาแค่สีชมพูก่อนก็ได้นะ โอเค แล้วก็วางไปแบบนี้ แล้วก็เอาไม้ คามา มัน stack กันไม่ได้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเก็บของก่อนนะครับ คือของในตัวเนี่ย โอเคนะครับ ได้เตียงมาแล้ว โอเค ซึ่งเวลาเราวางเตียงแล้วกดเนี่ย ไม่ให้โดน damage จากแรงระเบิดนะครับ แล้วก็หาบล็อกมาวางกั้นไว้ข้างหน้านะครับ มันก็จะป้องกันแรงได้ โอเคนะครับ เข้ามาในนรกแล้ว ฝั่งนั้น เห็นตัวอันตราย ปิดก่อน ปิดก่อนด่วนเลย ไม่งั้นมันมาแล้วซวย โอเค หวังว่าประตูนรกจะ ไม่ แตก ถ้าแตกก็ ซวย แล้วก็เราก็ทำการวางบล็อกไว้ประมาณตรงนี้มั้ง โอเค กดย่อไว้ เตรียมตัว ฮะ ใครบอกไม่โดน damage ใครบอกไม่โดน damage ยิน ตายแน่ อู้รอด อะ โอเค จบ จบ เขาลืมบอกได้ธนู enchant มาแล้วคือเอายังไงล่ะทีนี้ จบแล้ว จบใช่ไหม หาวิธีให้ได้ให้มันไฟลามมาเนี่ยทุกคน โอเคแล้วมันก็กลับมาได้ไฟมันลาม แต่ ดับก่อนเถอะ แสดงว่าใน 1.20 นี้ทำยากขึ้นนะเนี่ย โอเคนะครับ หลังจากนี้เราก็ระเบิดไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน แต่ตอนนี้คือ อันตรายนะครับ ตอนนี้คือแบบว่าโคตรอันตรายเลย โอเค แล้วก็เอาเตียงมา หวังว่ารอบนี้จะ อู้ <laughs> ว้ายสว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 ยเว้ย ลาวาไหลเลยอ่ะ ต้องอุดแล้ว อุด อุดไม่ถึงเหรอ อุด นะว่าต้องไปทำฝั่งนี้บ้างละ ฝั่งนี้ไม่ไหวละทุกคน จะตายแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย คนนะครับว่าตอนเนี้ยใช้ pickaxe ขุดน่าจะดีกว่านะ เตียงเนี่ย มันอันตรายเกินไปเขาจะขุดทางนี้ทางตรงนะครับ ทุกคนนะคะขุดไปขุดมาเจอเป็นถ้ำ อะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง ต้องเดินอย่างระมัดระวัง ไม่งั้นเราจะตกลาวาตาย ซึ่งสิ่งที่ต้องการตอนนี้คือควอตเท่านั้น ควอตนี่จำเป็น เพราะต้องการเลเวล ว้าว เลเวล 35 แล้ว ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย มันคือถ้ำอะไรเนี่ย ยังคนไม่เคยมานะเนี่ย ยังไงก็ไม่เคยมา เพราะเพิ่งขุดเจอเมื่อกี้เนี่ยว้าย เกือบ มันคือ เว้ย กูนักเกียรติ คนเดี๋ยวเขาจะขุดไปทางนี้แทนนะครับ โอเค ขุดกันต่อ เคเจอควอต ควอตนี่ของดี ประจำ นรก เพราะว่ามันเป็นของที่ เราได้เลเวล ซึ่งเลเวลนี่จำเป็นกับการ enchant ของ ตรงนั้นเก็บมาด้วย เก็บมาเพื่ออะไรเนี่ย ไปขุดต่อ เจอแล้ว very good ขุดนานซะด้วย ได้หรือไม่ มาก้อนแรก คือเราต้องไปเผาเป็น Netherite scrap ก่อนใช่ไหม อย่างนี้ก็งานหนักแหละ โอเค เมื่อกี้ลองใช้เตียงดูนะครับแล้ว โอ้โห อะไร ไอ้แมกมา ทุกคนนะฮะเจอเป็นอันนี้อีกแล้ว ซึ่ง ได้เยอะแน่เลยอย่างนี้ ดูซิมีเท่าไหร่ ขุดโคตรนานด้วย โอเค มีตรงนี้อีกหนึ่งมั้ง หมดยัง หมดแล้ว ไปต่อ โอ้โห คือภารกิจ คือประจนภัย แต่ลงไปในข้างล่างไม่ได้ เพราะมันสูงเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะตกตาย แต่กลับเจอสิ่งที่ยังไม่ตั้งใจที่จะเจอ โอ้โห เท่าไหร่อ่ะ 9 9 หลังจากนี้เขาจะไม่เปิดคลิปอันนี้แล้วเพราะเดี๋ยวมันเสียเวลาตอนขุด นี่มันจะเยอะเกินไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เอา Ancient DB ให้เท่าไหร่ดีอะคือ Gold Nugget เนี่ย คือถ้าเราจะทำเป็นNetherite Ingot อันนั้นน่ะ มันก็ต้องเอาอันนี้มาเผาก่อน แล้วก็ต้องเอาทองมาเป็น ingot แล้วก็มาผสมกัน จริงๆอันนี้มันต้องเป็น Netherite Scrap ก่อน ซึ่งนานแน่นอนอย่างเงี้ย โอเค เราหาให้ได้ คลิปนี้สักอย่างน้อยสักเท่าไหร่ดี 32 อ่ะ ครึ่งสแต็กอ่ะ โอเคนะครับ ได้มา 34 เมื่อกี้เกือบตาย เมื่อกี้ตรงนี้มีลาวา ดูเลือด ทุกคน ก็น่าจะพอแล้วนะครับ เราขอกลับโลก ถ้าไม่พอก็ไม่รู้แล้วอ่ะ อย่างเงี้ย ไม่ใช่กดผิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วก็ทับ Q no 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 กดผิดตลอดเลย กดทับ แล้วก็ KILL กดปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละ โอเค ไปโลก โอ้โห ฝนตก เมื่อกี้ฝนตก ฝนตก สวยสวยสวย เกมแหละ เกมแหละ อ่ะ เมื่อกี้ฝนตกแต่หายตกเฉย โอเค ทีนี้เราก็ทำการเผานะครับ เผา อันนี้ 8 ละกัน อันนี้ก็เอาไปสัก 7 เอา 8 เอา อันนี้ก็เอาไป 8 ไม่เอาไป10ก็อันนี้เอาไป8ถ่านเอาไปสัก2นี่นะครับ พอเราเผาเสร็จแล้วเราก็จะได้มาเป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็น Netherite Scrap ซึ่งทองเนี่ยขอเอาไปอัดบล็อกก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บขี้เกียจวางแบบนี้ ไหนอยู่ไหนอ่ะ สูตรมันอ่ะ นี่มาจะพอไหมเนี่ย พอไหมเนี่ย ในกล่องเรากล่องนี้มีไหมโอเค มี ในกล่องเรามีอยู่ ก็น่าจะพอแหละ Achievement มาแล้ว Achievement มาแล้ว เมื่อกี้ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลย เมื่อกี้เก็บเป็นอันนี้มานี่ ถ่านแล้วก็เอาคืนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาถ่านคืนเราจะขาดแคลนถ่านเป็นอย่างมาก โอเค ตอนนี้ก็เผาทอง แล้วคือเราก็ต้องคราฟเป็น Netherite ซึ่งสูตรคราฟมัน โอ้โห เฮ้ย เปลืองมากเลยนะ เอาจริงทุกคน เอาจริงๆ เปลือง จริง โอ้โห ทองมันไม่พอ รอทองไม่พอจริงอ๋อ หวังว่าจะพออันนี้มันโอเคเดี๋ยวคำว่าเขาขุดมาเยอะเกินนะครับ มันเยอะเกินไปหรือเปล่า โอเค มันหวังว่าจะพอ เยี่ยม แล้วเราจะตีบวกกันยังไงเนี่ยฮะ ไอโต๊ะอันนั้นมันต้องใช้เหล็กครับใช่ไหม โอเคมีเอามา2ก้อน โอ้โห ถ้าเหล็กหมดก็คือภารกิจก็เฟลเลยนะ แล้วเราก็ทำการวาง เหมือนประชดชีวิตเลยอะตอนเนี้ย โอเค เหมือนตัวเองกำลังประชดชีวิตเลย เขาอัปเดตอันนี้มาด้วยอะแต่ตอนนี้ยังไม่เอาละกัน เดี๋ยวเราจะใส่เป็นอะไรก่อนดีอะเอาขวานไปกับ Netherite ลืมไปมันต้องใช้อัปเกรดเกียร์ ซึ่งมันหาจากปราสาทพิกลิน ไปหากัน ถ้าลงแล้วตายก็ ไม่ หวังว่าจะไม่ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว ไปขุดทองมาด้วยนะครับ คือใต้ก้อนหินรูปจมูกหมูมันจะมีทองซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นี่ได้มาแล้วเป็นอัปเกรดนะครับ เป็นที่อัปเกรด ถ้ายังไม่ได้อีกก็งง ตอนนี้ก็มีอานมาด้วย ถ้าไม่ได้อีกจะไม่ไหวแล้วนะ จะไม่ไหวแล้วนะ เอาอันนี้ก่อน แล้วก็ใส่อันนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาอันนี้เข้าไป เอาอันนี้ โอเค แล้วเราก็ถอดเกราะออกมา แล้วก็ใส่ ปอม ปอม ปะระดอมปอม ปะระดอมปอมปอม เกาะ Netherite คิดถึงมากเลยอ่ะ ไม่ได้ใส่ตั้งแต่ตอนเล่น 1.19 แล้ว Achievement ไม่ขึ้น เกิดอะไรขึ้น What happened? Where is achievement? Achievement. No. Where is achievement? ไม่ อะไรเนี่ย achievement ไม่ขึ้น โอ้โห Achievement อะ achievement มากดดูตรงไหนได้บ้าง เดี๋ยวไปหา โอเคนะครับ ไปปรับมุมมองเพื่อทำปกคลิปโดยเฉพาะ โอเคนะครับ ภารกิจแล้วก็เสร็จสิ้น ถึงแม้ achievement จะไม่ขึ้นไม่เป็นไร โอเคนะครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน สวย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สวัสดีครับ